สวัสดีครับอยู่กับผมช่างเขียวสายแตกครับ วันนี้เกี่ยวข้าวเสียตัวครับ เฮ้ยทำไร ไอ้นี่โอ้ งูครับ เนี่ยถ้าเป็นรถเกี่ยวผมจับงูทีไรถ้าเป็นคนรถจับนะผมจะไม่ให้จับเลยครับ จับทีไรรถเสียทุกที วันนี้ก็ได้หนูไปหลายตัวแล้วครับ นานครับไม่มีโอกาสได้ถ่ายคลิป ช่างบอยขึ้นขับครับ โอ้ยตัวเมื่อเช้านี่หว่า เฮ้ยหนูหนู แม่หนู นั่น หนูหนู ไหน
บอกทั้งปีเลยไหม
มีสายรายงานว่ามีหนู ไอ้นี่มันจะไปกรุงเทพมันไม่ยอมไปครับมันมาจับหนูไปทำกับแกล้มมัน โอ้ หลังจากที่ฝนตกครับ เออ พอแล้วพอแล้ว วันนี้ก็ น่าจะ20กว่าไร่ครับแปลงนี้ นี่เป็นตะพวงครับ ตะพวง
โอ้มันไม่ใช่
หมวกเท่มากเลยตะพวง
ตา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 
วัยรุ่น60กว่าแล้วใส่หมวกเหมือนเด็กน้อยคุกคีอันนี้โนะเลย อ่ะ จับหนู เกี่ยวข้าวเสียตัวครับนี่
เฮ้ย กันยังนะ
มาแดงทรงพลัง โอ้ เป็นลาบบ่ตา
พูดแม่นออกแก้วพูดแล้วเตา
ต้มมือเศร้าแล้วนี่
นี่นะ
เออ เพิ่นจับไปแล้วเพิ่นปล่อย ถ้าเป็นคนรถนี่ถ้าจับหนูหนูจับได้ครับถ้าเป็นงูกับเต่าเนี่ย จับปุ๊บรถเสียเลย ขับโดยช่างบอยครับโอ้ดันดัน จวดเลยพี่น้อง น็อตหลุดครับ ฝีมือครับปีนี้ช่างบอยฝีมือครับ ใช้ได้ใช้ได้ ปีที่แล้วเจอคนไหนเจอลูกค้าด่าเยอะ ปีนี้เลยต้องฝีมือครับ มีไหมหนู มีหนูไหมจ๊ะ ปีนี้ม้าแดงจวดมากเลยครับ ไม่ค่อยมีปัญหาเลยนะ เปลี่ยนแท็กข้างซ้ายจบเลยครับ แท็กขาด ปีนี้ช่างบอยทำฝาครอบ2ชิ้นที่อยู่ด้านข้างครับ เรียบร้อย โอ้แขนฟางตัวเอง เอาไปแนววันนั้น กอหนึ่ง โอ้ยนี่เกี่ยวข้าวไม่มีหนูเลย โอ้กบ จงไปยังหุ่น เห็นแนวบ่ เห็นแนวบ่นั่น โอ้ เพชรฆาต แต่เสื้อชมพูนี่ไม่ได้เรื่องเลย นี่ ไป หนูเยอะครับวันนี้ จวดจวด ม้าแดงค่อนข้างคล่องตัวครับปีนี้ เพราะว่าเราเช็คหลายจุด แรกๆเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วจับจังหวะยังไม่ได้ครับเป็นนู่นนี่นั่นนี่หน่อยแต่เราไม่รู้เทคนิคการซ่อม ทุกวันนี้ก็ไม่เก่งครับแต่พอไปได้ ปีสุดท้ายแล้วครับม้าแดงจะหมดงวดปีนี้ รอชมว่าจะคลอดน้องใหม่หรือเปล่า รอชม ปีที่5ครับปีนี้ เจอข้อล้มทั้งวันครับเพิ่งเจอข้าวยืนครับ จวดเลยครับ จวดมาก โอ้โหจัดเต็ม ไม่ค่อยมีเวลาได้ถ่ายคลิปครับช่วงนี้ ก็ จะยุ่งอยู่กับเกี่ยวข้าวครับ เพชฌฆาตก็จะเยอะหน่อย จับหนู หนูเยอะครับปีนี้ค่อนข้างเยอะตัวใหญ่ด้วย โอ้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ